สวัสดีครับผม ช่องลุงแคทมีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศลาวอยู่บ่อยครั้ง แต่ในครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมพบเจอกับตัวเองที่ไม่อาจลืมเลือนได้เลยครับ จึงขอนำมาเล่าสู่กันฟังครับ ผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมมีญาติฝั่งแฟนที่ทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศลาวครับ จึงมีโอกาสได้ไปลาวบ่อยครั้ง อย่างที่รู้กันอยู่นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปสัก 20 กว่าปีที่แล้วนั้น ประเทศลาวยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้ครับ มีแค่หัวเมืองต่างๆเท่านั้นครับที่เจริญ และยังมีอีกหลายๆเมืองที่ยังทุรกันดารอยู่ เมืองที่ผมไปอยู่นั้น อยู่ทางตอนกลางของประเทศลาวครับ เป็นเมืองที่ไม่กันดารมากนัก แต่ก็ไม่ได้เจริญเท่าหัวเมืองใหญ่ ในสมัยนั้น ราคายางพาราพุ่งสูงมาก ทางผม เลยส่งต้นกล้าจากประเทศไทยเข้าไปยังประเทศลาวเพื่อทำการปลูก อีกทั้งสมัยนั้น ไม้พยุงก็รุ่งเรืองมากเช่นกัน ผมจำได้ว่าในปีนั้นเป็นช่วงฤดูหน้าทำนา ปีนั้นเองพ่อผมได้ให้ผมไปดูสวนยางที่ประเทศลาว แต่ครั้งนี้พ่อผมไม่สามารถไปด้วยกันพร้อมผมได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องเดินทางมาประเทศลาวเพียงคนเดียว พอเดินทางมาถึง ปรากฏว่าญาติผมที่อยู่ลาวนั้น เขาย้ายหลักปักฐานไปอยู่ที่เถียงนากันหมดแล้ว เพื่อเตรียมตัวลงมือทำนา สภาพที่ผมเห็นทางไปนาคือสภาพถนนที่เป็นดินแดง ไม่ใช่ถนนลูกรังแบบมีหินผสม เป็นเพียงดินแดงเพียวๆ เมื่อเวลาโดนน้ำ ถนนก็จะยุบตัวลงเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมด สภาพทางไปนานั้นมีลักษณะเป็นถนนแคบตัดไปตามทุ่งนาบ้าง เป็นป่าบ้าง ต้องนั่งรถเป็นเวลานานถึงจะไปถึงเถียงนา ซึ่งผมต้องอาศัยนอนกับญาติที่นี่ กว่าจะถึงเถียงนานั้น เนื้อตัวผมเละและเปื้อนฝุ่นแดงมาก นี่ก็เป็นเวลาใกล้มืดแล้ว ผมเห็นการจุดตะเกียงก่อไฟ เพื่อไล่ยุง มีญาติ ของผมจำนวนประมาณ5คนครับที่อยู่ที่เถียงนานี้ แต่ผมจะไม่ขอเล่า ทั้งหมดนะครับ จะขอเล่าเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ คือมีญาติฝั่งแฟนผม และบรรดาพ่อแม่ พี่น้องของเขา ผมให้ชื่อแกว่า ชื่อน้าเท้าใสแล้วกันนะครับ ช่วงนั้น พ่อของเท้าใส จะสวดมนต์ทำวัดเป็นประจำ แม่ของเท้าใส เล่าให้ฟังว่า ผัวแกไปได้หนังสือบทสวดมนต์มา ทีแรกอ่านผ่านๆ หลังๆอ่านบ่อยทุกวันเช้าเย็น แต่ที่หนักไปกว่านั้น ผัวของแก เริ่มหันมารักษาศีล และแผ่เมตตา ซึ่งผิดปกติ จากคนที่ชอบกินเหล้าเป็นประจำ หันมาธรรมะธัมโม ผมเลยถามกลับไปว่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ท้าวใส ซึ่งยืนดูดบุหรี่มวนใบจากอยู่ พูดแทรกขึ้นมาว่า เรื่องมันมีอยู่ว่า มีเพื่อนซี้กัน ชื่อว่าไอ้ทิดกับไอ้น้อย เป็นเด็กหนุ่มในหมู่บ้าน ช่วงนั้น มีการค้าไม้พยุงแบบผิดกฎหมายที่ประเทศลาว พวกผู้ชายในหมู่บ้านนี้ ส่วนใหญ่ จะยึดอาชีพตัดไม้พยุงเป็นหลัก ไอ้ทิดกับไอ้น้อยก็เช่นกัน สองคนนี้ได้ช่วยกันขึ้นไปตัดไม้ แล้วเอามาขายนายหน้า แต่ตกลงแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว เพราะว่าไอ้ทิดมันโลภ อยากได้ส่วนแบ่งมากกว่า จึงเอาปืนแก๊ปยิงไอ้น้อยตาย หลังจากนั้น ไอ้ทิดก็หนีหายไป ที่บ้านไอ้น้อยโกรธมาก ทางตำรวจตามจับกุม แต่ก็ตามจับกุมอยู่นาน ก็ยังไม่เจอตัวแม้แต่เงา ทางญาติไอ้น้อยจึงหาหนทาง โดยการปรึกษาหมอธรรม ว่าทำไมยังจับไม่ได้ หมอธรรมทำพิธี นั่งทางใน จนรู้ว่า ตอนไอ้ทิดฆ่าไอ้น้อยตายนั้น มันได้เอาเลือดของไอ้น้อย ทาตามใบหน้าและตัว เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณไอ้น้อยตามหาตัวมันเจอ และหลังจากนั้น ทางญาติไอ้น้อย ก็ไม่ลดละความพยายาม ได้เสาะแสวงหา หมอธรรมจากหมู่บ้านอื่น เขาแนะนำให้เอาเสื้อผ้าของไอ้ทิศ คนที่เป็นฆาตกรมาทำพิธี แล้วเอาไปให้ตำรวจถือ เวลาเดินค้นหา ในป่า พอผมได้ฟังแล้ว ผมคิดจินตนาการว่า อารมณ์ประมาณว่า เราให้หมาตำรวจ ของประเทศเราดมกลิ่นคนร้าย แล้วให้หมาเดินไปหากลิ่น เดียวกัน พอผมฟัง ก็ว่ามันเป็นเรื่องแปลก เพราะว่าบ้านเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ พอหลังจากวันนั้น ช่วงบ่ายแก่ๆ ในหมู่บ้าน ก็ได้ยินข่าวว่า สามารถจับไอ้ทิศได้แล้ว ตอนตำรวจไปเจอตัวไอ้ทิศ มันกำลังลงอาบน้ำในห้วย และตำแหน่งที่พบเจอตัวมัน ก็ไม่ห่างจากจุดที่มันฆ่าไอ้น้อยตายเลย แต่ตอนที่ตำรวจไปเจอ ไอ้ทิศ ทำท่าทีขัดขืนการจับกุม โดยมีการชักปืนขึ้นมาสู้ ตำรวจ เลยจำใจวิสามัญมันทิ้ง พอข่าวการตายของไอ้ทิศแพร่ออกไปนั้น ชาวบ้านก็รู้ว่าไอ้ทิศมันถูกเจ้าหน้าที่ยิงตายเพราะมันสู้ ชาวบ้านนำศพของไอ้ทิศกลับมา เพื่อให้ญาติเผาที่กองฟอนท้ายหมู่บ้าน ญาติไอ้น้อยยืนสาปแช่งศพที่กำลังถูกเผาด้วยไฟอัคคีจนเหลือแต่เถ้ากระดูก เหตุการณ์ผ่านไปตัดมาฝั่งของพ่อท้าวใสนะครับ ช่วงที่แก ธรรมะธัมโมแกท่องมนต์บ่อยๆ แกก็มาอาศัยนอนกับญาติ ที่เถียงนานี่แหละ โดยลักษณะเถียงนา เป็นเถียงนาสองชั้น ชั้นบนกำแพงจะทำมาจากใบไม้ เอาใบไม้ มาสานกันเป็นฝาเถียง มีบันไดแบบพับขึ้นลงได้ จากใต้ถุนชั้นล่างจะเป็นลักษณะเป็นใต้ถุนโล่ง มีแค่3ตัวเอาไว้วางของ พ่อกับแม่ท้าวใสนอนอยู่ชั้นล่าง วันนั้นแม่ท้าวใสเล่าให้ฟังว่า แกกำลังจะเข้ามุ้งนอน ผัวแกนั่งดูดใบจากอยู่ข้างนอก วันนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ทำให้ฟ้าสว่างกว่าปกติ สักพักได้ยินเสียงรถไถนา วิ่งเข้ามาจากหลังเถียงนา เสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พ่อท้าวใสอยากรู้ว่ามันเป็นใคร ทำไมมันมาขับรถไถเวลากลางคืนดึกดื่นๆอย่างนี้ ลักษณะเถียงนาข้างหลังจะเป็นทุ่งที่มีฝายขนาดใหญ่ มีนา ที่มีคันนาสูงมาก คนปกติไม่สามารถเอารถไถ ขึ้นไปที่จุดๆนั้นได้แน่นอน แต่เสียงรถไถก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วยความสงสัย พ่อท้าวใสก็เพ่งมองไป ภาพที่เห็นต่อหน้าคือ เห็นเป็นภาพไอ้ทิศเป็นคนขับรถ ซึ่งตัวมันนั้นพรุนไปด้วยลูกกระสุน ส่วนไอ้น้อยนั่งด้านหลังสภาพไม่ต่างจากไอ้ทิศเลย ไฟจากรถไถสว่างไสว ภาพที่เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนมาก เห็นว่าเป็นสองคนนั้นจริงๆ โดยที่สองคนนี้ได้แต่หันมองไปข้างหน้าอย่างเดียว มีบางจังหวะหันมาคุยกัน โดยที่ไม่สนใจพ่อท้าวใสเลย แม่ท้าวใสตะโกนถามมาจากในวงว่า ใครมาทำอะไรดึกๆดื่นๆกลางคืนขนาดนี้แล้ว เสียงดังหนวกหู พ่อท้าวใสค่อยๆเข้ามาในมุ้งและตอบเมียแกไปว่า ได้ยินเสียงรถไถด้วยเหรอ เมียแกบอกว่าได้ยิน เพราะพวกมันขับมาได้อย่างไรไม่ชนพวกตอไม้จิกหลังเถียงนาหรือ ผัวแกก็เลยเล่าให้เมียแกฟังว่า เหตุการณ์ที่ได้เจอเป็นประมาณนี้ แค่นั้นแหละ ยายกับตาคู่นี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบมุดมุ้งเข้านอน พอตอนเช้าเลยมาเล่าให้ท้าวใสฟังว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนเป็นแบบนี้ ท้าวใสก็บอกว่าผมก็ได้ยินเหมือนกัน แต่ลุกไม่ไหวเนื่องจากว่าดื่มเหล้าขาวไปเยอะ พอพ่อท้าวใสพูดขึ้นมาว่า ดีนะที่มันไม่หันมาไม่งั้นข้าอาจจะหัวใจวายตายไปแล้ว นี่อาจจะเป็นลมเพลมพัดก็ได้ที่ทำให้มันมาเจอกับข้า มันอาจจะมาขอส่วนบุญ